อันนี้คืออ้างอิงทฤษฎีของการทำงาน นะคะความแตกต่างบอกแล้วนะว่าถ้าเป็นขาขาเอ่อถ้าเป็น เอ็น พี เอ็น จะป้อนไฟบวกที่ขา base นะคะที่ขา C ก็ป้อนไฟบวกได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนตัว control นะคะนักเรียนจะเอาอะไรมา control ที่ขา C จะเป็นหลอดไฟจะเป็นมอเตอร์ก็จะเป็นที่ขา C หมดเลยนะคะเป็นตัวเหมือนตัว แสดงผลของเรานะคะที่ขา C นะส่วนตัวนี้จะเป็นขาของตัวควบคุมนะคะทำงานแทนสวิตช์ จะป้อนไฟบวกแต่ถ้าเป็นชนิด พี เอ็น พี ชนิด พี เอ็น พี นะคะก็จะป้อนไฟลบที่ขา base กับขาเอ่อกับขา E นะคะเอ้ยกับขา C สินะคะ E กับ C เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่แค่ป้อนเอ่อไฟสลับกันระหว่างบวกกับลบระหว่าง เอ็น พี เอ็น กับ พี เอ็น พี นะคะแค่นี้ทีนี้ดูยังไงอะดูยังไงเราอธิบายกันอย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าไอตัวชนิดของ ชนิดของทรานซิสเตอร์เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับ ก๊อกน้ำนะคะเป็นเหมือนก๊อกน้ำเนาะรูปมันชัดหรือเปล่าทุกคน เหมือนรูปไม่ค่อยชัดอ่ะอาจารย์ขออนุญาตเขียนแทนแล้วกันนะคะ นะแป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ย ทำอะไรเขาผมทำไมวะเนี่ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะอาจารย์วัฒนาจะเจอความรุนแรงนิดนึงเลยหลุดลงมือไปแล้วเรียบร้อย จะเอาปากกาเรื่องของเรื่อง อุปกรณ์หล่นเลยอ่ะโอเค อะไร อ่ะเอาแล้วนะ ปากกา จะเปลี่ยนสีปากกาสักหน่อย มาแล้ว อาจารย์วาดก๊อกน้ำเป็นก๊อกน้ำไหมดีกว่าคำถาม ถ้าสมมุติว่าอันนี้คือกำแพงบ้านเราใช่ไหมอ่านี่คือกำแพงบ้านเรานะแล้วจะก็มีก๊อกน้ำปึ๊บต่อเชื่อมออกมานะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นวาล์วก๊อกน้ำ อ่ะเป็นตัวหมุนนะเป็นตัวหมุนก๊อกน้ำนะทุกคนอันนี้เป็น อ่ะ เหมือนไหมเหมือนก๊อกน้ำอยู่ไหมทุกคน เดี๋ยวนะทีนี้เปรียบเทียบยังไงสำหรับการทำงานของทรานซิสเตอร์นะคะเปรียบเทียบการทำงานทำงานอย่างไรของทรานซิสเตอร์นะไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวหน้าที่ในการถ้าเราจะปล่อยให้น้ำมันไหลเราต้องหมุนอะไรก่อน ต้องหมุนตัวจับตรงนี้ใช่ไหม ใช่ปะเออเราต้องหมุนตรงนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่เราทำการหมุนตรงเนี้ยค่ะมันคือเปรียบเสมือนกับขา base ของทรานซิสเตอร์เป็นตัวควบคุมปริมาณนะคะควบคุมปริมาณของน้ำ เป็นตัวควบคุมปริมาณนะคะของน้ำของกระแสไฟฟ้าของเราเนี่ยนะคะส่วนไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ที่มันไหลไปเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยมันคือขา C ของทรานซิสเตอร์ผลที่เราจะได้นะคะต่อไปค่ะตรงนี้คืออะไร น้ำที่มันไหลออกมาใช่ไหม น้ำที่ไหลออกมาใช่ไหมตรงเนี้ยปริมาณของน้ำเนี่ยอันนี้คือขา emitter นะคะจากรูปเมื่อกี้นะจากรูปเมื่อกี้นะอ่ะ ทีนี้ สารที่มันออกมานะทุกคนมันจะมี N เป็นลบนะ P เป็นบวกนะเออ ก่อนนะกลับไปที่รูปเมื่อกี้นี้ เห็นชัดหรือเปล่า นี่นะรูปนี้นะที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการทำงานนะตัวกระแสไฟฟ้าที่มันจะไหลออกไปเนี่ยกระแสไฟฟ้าที่มันจะไหลออกไปเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมได้นะคะเราควบคุมได้โดยใช้ขาเบสเนี่ยเป็นตัวควบคุมเราจะเปิดจะปิดเครื่องเนี่ยเราก็ต้องรู้จักการใช้งานของทรานซิสเตอร์ก่อน โอเคปะนะคะรู้จักการทำงานของทรานซิสเตอร์ก่อนนะไม่งั้นเราก็จะไปประยุกต์ของมันไม่ได้นะคะทีนี้ในส่วนของมีอะไรอีกควบคุมอะไรได้บ้างสามอย่าง สามอย่างหนึ่งควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าสองควบคุมทิศทางการไหลแล้วก็ปริมาณของของกระแสไฟฟ้านะคะกรณีที่กระแสไฟฟ้าที่มันใช้ได้น้อยเนี่ยเราจะสามารถที่จะคุมกระแสไฟฟ้ามากๆได้ขึ้นอยู่กับการที่เราจ่ายไฟควบคุมที่ขาเบสของทรานซิสเตอร์นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคำอธิบายของรูปก๊อกน้ำของครูเมื่อสักครู่นี้นะคะมีอะไรอีก อ๋อสไลด์นี้วงจรนี้ที่อยากที่จะบอกนะคะสไลด์นี้ที่เราจะบอกนอกเหนือจากที่เราจะไปวันนี้เราจะควบคุมมอเตอร์นะคะควบคุมไฟได้ควบคุมมอเตอร์ได้ด้วยนะวันนี้เราจะควบคุมสองอย่างเดี๋ยวเราไปดูตัววงจรกันว่าเราจะต่อวงจรกันยังไงนะคะ อ่ะไปที่ตัววงจร สไลด์นี้ตกลงทุกคนไม่จดถูกต้องไหมทุกคนบอกแล้วว่าไม่จดเนาะส่งไฟล์ให้โอเคปะ ทำประหยัดเด็กปวส ส่งไฟล์ ตรงนี้ไปไหนอีก เมื่อกี้นี้ แป๊บนึง จะให้ทุกคนต่อวงจร วันนี้อาจารย์ไม่ได้เข้าตัวที่นักเรียนจะใช้ Tinkercad นะคะแต่อาจารย์ขอขออนุญาตใช้เอลลี่ไม่ใช่ใช้ตัว Circuit Wizard มาทำงานเหมือนกันนะคะเพราะเอิญว่าวันนั้นต่อออกแบบไว้บนโปรแกรมนี้นะคะเราสามารถใช้ได้เหมือนกันนักเรียนลองโหลดดูได้นะคะใครที่มีคอมพิวเตอร์ พี ซี นะก็แนะนำตัวนี้ออกแบบวงจรไฟฟ้าได้ออกแบบลายแผ่นพิมพ์ได้นะคะ มันนั้น save ไว้ไหนวะลืม กำลังนึกอยู่ว่าเอาไว้ไหน เอานี้รีเลย์นี่หว่า แล้วทรานซิสเตอร์ save ไว้ไหนวะ ทรานซิสเตอร์ไว้ไหนจำไม่ได้ เจอแต่รีเลย์ ไม่เป็นไร นึกไม่ออกทุกคนลืม ลืมก็ลืมลืมก็ต่อใหม่อ่ะงั้นเข้าสู่พลังงานของเราเลยแล้วกันนะคะเพื่อความไม่เสียเวลาคุณครูจะให้คุณนะคะต่อตัวที่เป็น วงจรที่มีแค่ทรานซิสเตอร์นะคะต้นทานหลอดไฟสวิตช์ โอเคนะเอาแค่นี้พอเข้าไปแบบนี้ค่ะเข้ามาในที่โปรแกรมนะคะตัวทรานซิสเตอร์ของเรา ตัวทรานซิสเตอร์ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเวลาเลือกแป๊บนึงนะ เวลาเลือกนะคะเอาอุปกรณ์มาก่อนนะคะมีแผง protoboard ให้กดคำว่า all นะคะเพื่อความรวดเร็วนะให้กดคำว่า all เสร็จปุ๊บให้ไปเลือกแผง protoboard เลือกเอาสักไซส์หนึ่งอยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะก็เลือกมาสักไซส์หนึ่งจากนั้นให้ไปเลือกทรานซิสเตอร์พระเอกหลักของเรื่องเราแล้วเดี๋ยวต่อวงจรยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีนะคะเอาอุปกรณ์มาก่อนวิธีการเลือกปุ๊บมีทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวนะคะปักลงไปนี้เลยแล้วก็มีอะไรอีกตัวต้านทานให้ใช้ตัวต้านทานสองตัวออกแบบวงจรนะคะใช้ตัวต้านทานสองตัวตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่หนึ่งให้ใช้ค่าที่เจ็ดร้อย ห้าสิบโอห์ม สั่งงานแล้วนะเริ่มสั่งงานแล้วนะตัวที่สองให้ใช้ค่าความต้านทานอยู่ที่หกร้อยแปดสิบโอห์ม หกร้อยแปดสิบโอห์ม ออกแบบวงจรกัน ปึ๊บวิธีทานตามนี้นี่อุปกรณ์ของเรานะแล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก ที่รูปวงจรนี้ที่เราต่อที่แรก นี่นะเอาอุปกรณ์มาก่อนนะมีอะไรอีกมีหลอดไฟใช่ไหมมีหลอดไฟแล้วก็มีมอเตอร์ มีหลอดไฟ มีหลอดไฟหนึ่งดวง มีมอเตอร์หนึ่งตัว อ่ะมีอะไรอีกมีสวิตช์ มีสวิตช์ สวิตช์ที่ใช้แบบสองทาง อ่ะอุปกรณ์ใช้แค่นี้ทำยังไงให้เซตตรงนี้มอเตอร์ของเราหมุน ต่อแค่นี้นะให้มอเตอร์หมุนนะทีนี้กลับมาออกแบบวงจรเอ้ยกลับมาแกะวงจรกันดีกว่า วิธีการแกะวงจรดูนะครับ ฝึกการแกะวงจรนะครับ มาช่วยอาจารย์อ่านวงจรอาจารย์ต่อวงจรเสร็จแล้วแต่เวลาแกะวงจรเพื่อที่จะวาดรูปวงจรทำยังไง เหมือนกล้องชั้นแหลกเหมือนกล้องชั้นแหลก step ที่หนึ่งครับ จะให้ทรานซิสเตอร์ทำงานกล้องมัน lag ทุกคนกล้องมัน lag อะ ทรานซิสเตอร์หนึ่งตัว นะครับ สัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์กล้องมัน lag อะทุกคนทำไงดี ทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวเป็นชนิด ทรานซิสเตอร์เบอร์ เอ็น พี บี ดี หนึ่งสามเก้านะคะ บี ดี หนึ่งสามเก้าเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น บี หนึ่งสามเก้านะ ที่เราหาเมื่อสักครู่นี้จำได้หรือเปล่า อ่ะนี่นะดูจาก symbol นะคะเป็น เอ็น พี เอ็น นะทุกคนดูจาก symbol นะหัวลูกศรหันออกแสดงว่าชนิดนี้เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น แล้วเราก็มาทำการแกะวงจรของเราอย่างนี้ครับเราจะต่อเข้า มอเตอร์ควบคุมการทำงานของมอเตอร์นะโดยใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์นี้ ปึ๊บขีดขาขึ้นปึ๊บขีดขาลง ปึ๊บมีขาตรงกลางอุ้ยไม่กลางเลยเว้ยแล้วตรงนี้เป็นขา base นะคะอ่ะที่ตกลงกันไว้ขานี้คือขา base ขานี้คือขา C collector ลูกศรหันหัวออกนะครับลูกศรหันหัวออกเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ วงกลมให้เขานิดนึง นี่ขา E นะวงกลมเขานิดนึงนะทีนี้ทำอะไรอีก มันไม่กลมนะทุกคนขออภัยในความไม่กลมนะคะต่อไป จากทรานซิสเตอร์ไปไหนอ่ะดูครับทรานซิสเตอร์ขาอะไรบ้างอ่ะขาอะไรบ้างขา E คือขาที่หนึ่ง ขา base คือขาที่สามขานี้คือขาที่สอง โอเคนะอ่ะทุกคนมาดูลองไล่ขาแกะวงจรกันขาที่หนึ่งไปไหนทุกคนอ่ะดูรูปวงจรสิ ขาที่หนึ่งไปไหนคะ ต่อลงอะไรลูก เส้นนี้คือไปลบอ่ะต่อเข้าลบอ่ะ ให้มันลงให้มันเข้า เดี๋ยวสัญลักษณ์ผิดนักเรียนจะงงนะคะว่าเราแกะรูปวงจรเนาะ อ่ะลงไปลบ แสดงว่าขาที่หนึ่งไปไหนทุกคน ขาที่หนึ่งไปไหนคะดูจากสายดูจากสายเดินต่อขาที่หนึ่งไป ไปลบเพราะฉะนั้นขาที่หนึ่งอย่าคิดเยอะลงลบก็คือลง ground นะคะลงลบก็คือลง ground อาจารย์เห็นสัญลักษณ์ ground เรียบร้อยไป ground ลงไปลบ จากนั้นไปไหนอีก ขาที่สอง ขาที่สองนะขาที่สองของทรานซิสเตอร์มีทั้งด้านบนและด้านล่างอ่ะดูด้านบนด้านบนไปไหนคะขาสองของทรานซิสเตอร์แกะลูกวงจรซิ ปึ๊บไปไหนเอ่ย
หลอดไฟ
ไปที่ตัวนี้คืออะไร
หลอดไฟ
หลอดไฟไม่เล่นดูหลอดไฟบวกหรือลบอาจารย์เอามอเตอร์ออกก่อนนะคะมันหนัก อ่ะ ตรงนี้นะ มอเตอร์เอ่อตัวนี้ ขาสองไปที่หลอดไฟหลอดไฟที่อาจารย์นำมาต่อไว้เป็นขั้วบวกหรือขั้วลบคะ
ลบ
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆนะดูดีๆนะเป็นขั้วอะไรแล้วค่อยตอบนะเอาใหม่นะอ่ะทุกคนอาจารย์เอามาต่อที่ขาสองนะใช่ต่อขาสองแน่นอนแต่ว่าอาจารย์เอาขั้วอะไรมาต่อชิ้นเพจใหญ่เป็นลบชิ้นเพจเล็กเป็นบวก มองเห็นป่าวะ
ไม่เห็นนะครู
เห็นไหมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดขาอุปกรณ์นะทุกคน อ่ะ
น่าจะขั้วบวกอะ
ขั้วบวกใช่เอ้ยไม่ใช่ ใหญ่ลบเล็กบวก
ลบ
แสดงว่าตรงนี้จะเอามาขึ้นที่ลบของหลอดไฟแล้วก็ต่ออนุกรมอยู่กับตัวต้านทานนะคะเพราะฉะนั้นเซตขา C เซตขา C คือขาที่สองหนึ่งจะมีหลอดไฟหนึ่งดวง สัญลักษณ์ของหลอดไฟ มันเปล่งแสงได้มันเป็นตระกูลไดโอดอุ้ยอาจารย์เขียนเบี้ยวหรือเปล่าเบี้ยวนะทุกคน ตระกูลไดโอดนะคะเปล่งแสง Light emitting diode เปล่งเป็นไดโอดเปล่งชนิดเปล่งแสงเพราะนั้นถ้าเปล่งแสงได้ลูกศรจะชี้ออก การเขียน symbol นะคะนะ ไฟมันเปล่งแสงได้ใช่ละมันก็จะลูกศรหันหัวออกอ่าอันนี้เป็น แอล อี ดี เอาไปต่ออนุกรมอยู่กับขออนุญาตเขียนมาด้านนี้นะคะเนื่องจากพื้นที่ไม่พอ เอาไปต่ออนุกรมอยู่กับตัวต้านทานหนึ่งตัว ที่มีค่าความต้านทานเท่ากับ อ่านแถบสีเดียว ที่มีค่าความต้านทานเท่ากับ ติ๊กตอกติ๊กตอก ที่มีค่าความต้านทานเท่ากับ ม่วงเขียวน้ำตาล ม่วงเขียวน้ำตาล ม่วงเจ็ดเขียวห้าน้ำตาลออกเสียงเป็นหลักร้อย มีค่าเท่ากับ
เจ็ดร้อยห้า
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบทุกคนต้องพยายามอ่านค่าอุปกรณ์ให้ได้นะคะถ้าอ่านค่าอุปกรณ์ไม่ได้นักเรียนจะต่อวงจรไม่ได้นะลูก นักเรียนที่เรียนช่างยนต์มาเวลาเรียนดูเวลาเรียนไปเลือกเอ่อยางรถยนต์อ่ะนักเรียนต้องดูปีไหม ดูปีการผลิตไหมดูอายุการใช้งานของยางรถยนต์ไหมเหมือนกันอ่ะตัวอุปกรณ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกันนักเรียนก็ต้องดูอุปกรณ์ที่จะมาต่อถ้าค่าความต้านทานมันน้อยมันจะ drop มันจะมันจะมีผลต่อการ drop กระแสไฟของเราโอเคไหม เออนะคะมันอาจจะเอาอยู่อาจจะเอาไม่อยู่ถ้ามากเกินไปมันอาจจะสว่างมากอาจจะสว่างน้อยเพราะฉะนั้นเรียนต้องดูค่าความต้านทานด้วยนะคะอ่านดูค่าอุปกรณ์ด้วยเพราะนั้นมันเป็นเหตุผลว่าเออกรณีที่เราจะต่อวงจรเราก็ต้องอ่านค่าอุปกรณ์ให้เป็นด้วยนะคะอันนี้คือฝากเอาไว้เนาะต่อไปค่ะ ถัดมานะคะที่ตัวนี้ไปไหนอ่ะทุกคนดูตัวนี้ไปไหน นะคะอันนี้มันสายมันพันกันอยู่นะคะทุกคนอาจารย์ขออนุญาตเอาลง เพื่อจะได้เห็นขา อืม คำถามคือไอ้ขั้วตรงนี้อาจารย์ต่อกับอะไรคะ ขาขา R ตัวนี้อาจารย์ต่อกับอะไรคะขั้วไฟ ไฟอะไรคะ
บวก
ขั้วไฟ
ลบ
เฮ้ยสีแดง
บวก
มีอยู่สองอันอ่ะพออาจารย์ร้องพออาจารย์บอกลบเฮ้ยก็เลยเป็นบวกว่ามีสองอันไม่บวกก็ลบอ่ะเอาไปต่ออยู่กับไฟบวกนะคะต่ออยู่กับไฟบวก ต่ออยู่กับไฟบวก ทุกทีอ่ะเราจะต้องดูวงจรใช่ปะแล้วต่อวงจรแล้วต่อวงจรไหมอ่านแปลนไฟฟ้าแล้วต่อวงจรวันนี้เราทำกับการอ่านอุปกรณ์แล้วมาต่อแล้วมาเขียนวงจรนะคะลองดูซิว่าไหวไหมนะคะลองทำย้อนกลับหน่อย ทำย้อนกลับนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะเสร็จปุ๊บไปอะไรอีกนะคะอันนี้คือแหล่งจ่ายไฟใช่ไหมแหล่งจ่ายไฟเราเมื่อกี้มีกี่โวลต์นะ เก้าใช่ปะดูจากขั้วฐานเนาะดูจากขั้วฐานก็คือเก้าโวลต์แสดงว่าแหล่งจ่ายไฟนี้เราคือเก้าโวลต์นะคะเก้าโวลต์ เอาไปไหน ไอ้ไอ้ไอ้ไฟลบเนี่ยเอาไปไหนทุกคนดูจากทรงนี้เอาไปไหนคะ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เหมือนกัน
ไปอี
มันมันน่าจะไปอยู่ที่เดียวกันเนาะมันน่าจะไปอยู่ที่เดียวกันนะคะก็เพราะนั้นเราก็เอาไปลง
แอลที่เดียวกับอี
ลงกราวอ่าเอาไปลงกราวนะคะเอาไปลงกราว ฝากไว้ที่ก่อนฝากไว้ที่กาวก่อนแล้วกันนะคะฝากไว้ที่กาวก่อนทีนี้มันยังไม่จบอ่ะมันยังไม่จบ ไอตัว B bird เนี่ย ไอตัว B bird เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราต่อตรงเหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์ต่อในโปรแกรมอ่ะถ้าเราต่อตรงอ่ะเราก็จะใส่ไฟที่แหล่งจ่ายตรงนี้ใช่ปะ ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ไม่ใช่แล้วต่อตรงเราจะจ่ายจ่ายแหล่งจ่ายที่ตรงนี้แต่ถ้าสมมติว่าอาจารย์บอกว่าเฮ้ย ถ้าต่อปุ๊บไฟติดอัตโนมัติเลยนะแต่ถ้าสมมติว่าอาจารย์อยาก แบบ สั่งเปิดปิดได้อะสั่งเปิดปิดได้ด้วยอะที่ไม่ใช่แบบอัตโนมัติถ้าถ้าต่อไฟตรงนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นอัตโนมัติเลยไงโอเคปะแต่เราอยากแบบควบคุมมันได้ด้วยอะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใส่สวิตช์ไปที่ตัวหนึ่ง อาจารย์อยากใส่สวิตช์สักตัวหนึ่งอาจารย์จะใส่สวิตช์ที่ขาที่ขา base อาจารย์ใส่สวิตช์ที่ขา base นะอาจารย์ใส่สวิตช์แล้วนะสัญลักษณ์สวิตช์ อาจารย์อยากควบคุมมันได้ด้วย มันควบคุมวาล์วน้ำเมื่อกี้นะคะควบคุมวาล์วน้ำเราก็จะใส่สวิตช์ไปตัวหนึ่งปุ๊บอย่างนี้ แล้วอาจารย์ทำไงอีก อาจารย์ทำไงอีก
ใส่แบตเตอรี่
ใส่แบตเตอรี่สักกี่โวลต์ดี แต่เรามีแหล่งจ่ายอันเดียวนะ
สามโวลต์
สามโวลต์ให้มันเกิดความต่างศักย์กันหน่อยเนาะสามโวลต์ได้ หนึ่งจุดห้า ก็ได้แต่อาจารย์มีฐานก้อนเดียวอ่ะ อาจารย์มีฐานก้อนเดียวอ่ะเก้าโวลต์อาจารย์ไม่ได้มีแหล่ไม่ได้มีหลายแหล่งจ่าย ทำไงดี ไม่ได้มีหลายแหล่งจ่ายเลยมีแหล่งจ่ายเดียวเลยตรงๆสามารถที่จะเอาสวิตช์ของอาจารย์ตัวนี้ต่อขึ้นไฟบวกได้ไหม ต่อขึ้นไฟบวกที่เก้าโวลต์ได้ไหม
ได้มั้งครับ
ได้ไหมเอ่ย ฮะ
น่าจะได้
น่าจะได้มั้งครับน่าจะได้มั้งครับ
เพราะมีสวิตช์
น่าจะได้มั้งครับ มันมีสวิตช์แล้วอ่ะแล้วไงสวิตช์ก็ต้องใช้ไฟเลี้ยงเหมือนกันถ้าสวิตช์ไม่ใช้ไฟเลี้ยงก็ไม่ติด ดังนั้นตรงนี้ต้องใช้ไฟเลี้ยงเซตตรงนี้ต้องใช้ไฟเลี้ยงหมดเลยแต่แหล่งจ่ายเรามีเก้าโวลต์ที่เดียวนะยืมเขาได้ไหม ยืมเข้ามาได้ไหมเอาไฟมานิดเดียว ได้ไหมทุกคน
ได้
ลอง ให้ลอง ให้ลอง อยากรู้ว่ามันจะไหวไหมเอาแหล่งจ่ายที่เดียวนะคะเพราะนั้นอ่ะลอง ให้ตรงนี้จ่ายไฟที่เก้าโวลต์อาจารย์ขออนุญาตใช้เป็นสัญลักษณ์ช่วยนะคะตรงนี้จ่ายไฟเก้าโวลต์ นะคะจ่ายไฟเก้าโวลต์นะที่สวิตช์ อ่ะอยากให้มอเตอร์หมุนด้วย อยากให้มอเตอร์หมุนด้วยถ้าอยากให้มอเตอร์หมุนจะต้องอยู่ที่ขา base หรืออยู่ที่ขา C อยากให้มอเตอร์หมุน เพราะ E เราลงกาวไปแล้ว E ลงกาวไปแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจารย์บอกว่าเป็นตัวควบคุมใช่ปะขา base เป็นตัวควบคุมใช่ปะเพราะฉะนั้นมอเตอร์คือตัวแสดงผลเพราะฉะนั้นเราเอาอะไรมาแสดงผลเมื่อทีแรกเราเอาหลอดไฟมาแสดงผลใช่ไหมถ้าเราอยากให้มอเตอร์แสดงผลด้วยเราก็เอามอเตอร์ของเราอะมาต่อขนาน มาต่อขนานกันระหว่าง ตรงนี้กับตรงนี้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมืออะระหว่างตรงนี้กับตรงนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถเอามอเตอร์มาทำการต่อขนานเข้าไปได้ซึ่งมอเตอร์ของเราก็ต้องมีไฟเลี้ยงด้วยที่เก้า ใช่ไหม ต่อขนานกันต่อเข้าขนานที่ตรงนี้หรือหรือเนี่ยจะต่อขนานกันที่ขา emitter เออให้คิดให้คิดเพราะฉะนั้นภารกิจของเราตอนนี้เบื้องต้นให้ไฟติดก่อน ถ้าไฟติดปุ๊บลองออกแบบดูซิว่า มีการออกแบบแล้วนะออกแบบซิว่าแล้วมอเตอร์ของเราอ่ะต่อขา C ถ้าต่อขนานที่ขา C มันจะหมุนไหม แล้วถ้าต่อที่ขา emitter มันจะหมุนไหม ให้ลองบนโปรแกรม Tinkercad ให้ลองต่อบน Tinkercad โดยใช้อุปกรณ์สามตัวเอ้ยขอโทษโดยใช้อุปกรณ์ที่อาจารย์ลื้อมาให้เมื่อสักครู่นี้ นะคะนี่นะให้ออกแบบวงจรนะอาจารย์มีคร่าวๆให้แค่นี้อาจารย์ให้อุปกรณ์คุณแค่แค่อาจารย์วาดรูปเมื่อสักครู่นี้ แล้วให้ลองต่อดูว่ามันจะติดไหม เงื่อนไขของอาจารย์วันนี้อุปกรณ์ที่ให้ให้ใช้แค่นี้ ต้นทานสองตัวหลอดไฟหนึ่งดวงมอเตอร์หนึ่งดวงสวิตช์หนึ่งอันทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวแล้วก็แหล่งจ่ายไฟที่มีถ่านเก้าโวลต์ก้อนเดียวพอไม่ให้เยอะเปลือง ให้แค่นี้พอขนาดในแอปยังเปลืองคิดดูอ่ะให้ใช้แค่นี้พอทำยังไงก็ได้ ให้ทรานซิสเตอร์ ควบคุมหลอดไฟติด และทรานซิสเตอร์เออและก็ตัวมอเตอร์หมุน โดยเมื่อกี้นี้จากของจริงที่อาจารย์ต่ออาจารย์ควบคุมได้ทั้งสองอย่าง ใช่ไม่ใช่อาจารย์ควบคุมได้ทั้งสองอย่างอ่ะดูอาจารย์ควบคุมได้ทั้งสองอย่างอาจารย์ต่อยังไงมันถึงติด นะคะทุกคนอาจารย์ต่อยังไงมันถึงติด อาจารย์ต่อยังไงมันถึงติดอาจารย์เฉลยให้แล้วนะคะ นี่ถ้าใครเห็นก็จะประมาณนี้ยุ่งๆหน่อย นะคะ ต่อยังไงถึงติดอันนี้สีแดงๆอันนี้อาจารย์เอามาจากขาที่สอง ต่อเข้ากับมอเตอร์แล้วขาที่สองคืออะไรแล้วมอเตอร์มันมีบวกกับลบอะต้องต่อยังไงนะคะ นี่นะเฉลยให้แล้วนะเพราะฉะนั้นหวังว่านักเรียนจะต่อ Tinkercad ติดทุกคนนะคะ